สวัสดีค่ะเราสาวกแครอล เมมฟิสทั้งหลาย ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า ป้าเก๋าก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาชมตอนต่อไปกันเลยดีกว่า เมมฟิส แครอล พรุ่งนี้ฉันจะไปช่วยเธอ จะไม่ให้มันได้แตะต้องตัวเธอ เมมฟิส พรุ่งนี้แกต้องเจ็บ คอยดู ฉันต้องชนะแก ไอ้อารุกอน คอยดู เราต้องสอดแนมบนต้นไม้ ทหารอัสซีเรียเต็มไปหมด ฝ่าบาทอยู่ในคุก เราอยากไปอยู่ข้างๆพระองค์ เมมฟิส พรุ่งนี้สินะ โฮรูสก็มีฝีมือในการรบ ได้ยินว่าพรุ่งนี้พระองค์จะประลองฝีมือกับเมมฟิสหรือพะยะค่ะ เราจะฆ่ามัน พรุ่งนี้เราก็จะไม่ต้องจากกันอีก แต่แคโรไม่รู้ว่าอารุกอนคิดอะไรอยู่ <laughs> คืนนี้แหละแคโรล ฉันจะตัดหน้าเมมฟิส ดึกแล้วนะธิดาแห่งไนล์ ไปนอนที่ห้องใหม่ในวังสิ ฉันจะนำเธอไป ทุกคน ดื่มต่อไปตามสบายนะ โชคดีพี่ข้าฝ่าบาท <laughs> ฉลองหน่อย เฮ้ ดื่มอวยพรให้ฝ่าบาทและธิดาแห่งไนล์ ทุกคนยิ้มมีเล่ห์ในชอบกล ดูแปลกๆไป มาทางนี้ อารุกอน ห้องนี้จัดอย่างสวยงามเพื่อเธอโดยเฉพาะ ปล่อยมือฉัน เจ้าพี่ เจ้าพี่ อะไรล่ะชา หม่อมฉันตามเจ้าพี่มาจากงานเลี้ยงมาถึงที่นี่ นี่ไงล่ะธิดาแห่งไนล์อ๋อ เห็นไหม ผิวขาวผมทอง ชาว ธิดาแห่งไนล์ เป็นเทพธิดาแห่งอียิปต์ โอ้ คงเป็นน้องของอารุกอน ธิดาแห่งไนล์ ช่างเป็นบุญเหลือเกิน ได้โปรดเถอะเจ้าพี่ อย่าได้บังคับหรือใช้เล่ห์กลเอาธิดาแห่งไนล์มาเป็นชายาเลยนะอะชายา เฉยเถอะหน้าแก เจ้าพี่ ชายาของอารุกอน ดื่มอวยพร อ๋อ แน่แล้วอารุกอน ในตอนแรกคิดว่าจะอุ้มเธอไปด้วยซ้ำ เธอก็รู้แล้วนี่นะ เธอจะต้องเป็นของฉันอ๋อเป็นชายาของอารุกอน ฉันเตรียมห้องให้เธอแล้ว ไม่เอา ปล่อยนะอารุกอน เมมฟิสหนีไม่ได้หรอก รอฉันอยู่ในห้องนี่แหละ อารุกอน เปิด โธ่ จะทำยังไงดี พวกข้าทาสบริวารมองด้วยสายตาแปลกๆ ที่แท้เจ้าชายอารุกอนคิดจะเอาธิดาแห่งไนล์มาเป็นชายานี่เอง เจ้าพี่เลิกล้มความคิดเสียเถอะ ถ้าเมมฟิสหรือชาวอียิปต์รู้เข้าจะเป็นยังไง แกเฉยๆเถอะน่าหนวกหู <laughs> ธิดาแห่งไนล์เป็นของอารุกอนก็ดี เมมฟิสจะได้เป็นของจามรี <laughs> เร็วหน่อยธิดาแห่งไนล์กำลังรออยู่ ใครที่ได้ธิดาแห่งไนล์ก็เท่ากับได้อียิปต์ไว้ด้วย สิ่งที่เราอยากได้จะเป็นของเราแล้ว เปิด เปิด เปิดไม่ได้ หน้าต่างก็ปิดแน่น ทางออกอยู่ไหน ห้องนี้ไม่มีทางออก ไม่มีทางหนีเลย ถ้าอารุกอนมา เราจะทำยังไงดี ช่วยด้วยเมมฟิส เมมฟิส อ๋อธิดาแห่งไนล์ อย่าหนีเลย มามะ อารุกอน อย่าเข้ามา ได้โปรดเถอะ ได้โปรดเถอะ จะหนีไปไหน อย่า อารุกอน อย่า อย่า อารุกอน มาเถอะ เธอสู้แรงของฉันไม่ได้หรอก จะหนีไปไหน แต่ฉันรักเมมฟิส รักเมมฟิส อย่า เมมฟิสช่วยด้วย ดอกไดจิทาลิส ธิดาแห่งไนล์ แม่ดอกไม้ของฉัน ฉันอยากได้เธอมานานแล้ว เธอต้องเป็นของฉัน ดอกและใบไม้นี้ ถ้าเคี้ยวให้แหลก มันจะเป็นยาพิษ ฉันหนีไม่พ้นแล้วอ๋อเมมฟิส เมมฟิส ช่างน่ารักจริงๆ ถ้าจะถูกอารุกอนข่มเหง ฉันยอมตายดีกว่า ยอมตายดีกว่า อ๋อ เมมฟิส ธิดาแห่งไนล์ เป็นอะไร <coughs> ฮะ เธอ โอ๊ย กินดอกไม้นี้เข้าไปหรือ มันมีพิษ ธิดาแห่งไนล์ เมมฟิส ทรมาน โอ๊ย ทรมานเหลือเกิน เมมฟิส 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 ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ แม้ว่าฉันจะตาย ธิดาแห่งไนล์กินดอกไม้มีพิษหรือ บ้าสิ้นดี ใครก็ได้ เรียกหมอที บ้าแท้ๆ บ้าบิ่นจริงๆ จะหนีเราโดยกินดอกไม้มีพิษเข้าไป ทรมานเหลือเกิน เจ็บคอ เจ็บหน้าอก เรียกหมอมาเร็วๆ คิดจะหนีเราโดยก่อกวนแบบนี้นะหรือ ไม่มีวันซะละฟาบาท เจ็บคอ เจ็บหน้าอก เจ็บ เธอยังตายไม่ได้ ฉันได้เธอมาอย่างยากลำบาก ตั้งใจว่าคืนนี้เธอจะต้องเป็นของฉัน อ๋อ ทรมาน คิดว่าจะยอมตายเพื่อเมมฟิสและทหารอียิปต์อย่างนั้นหรือธิดาแห่งไนล์ หมอ หายหัวไปไหนกันหมด รีบไปตามมาเร็ว อารุกอนก่อกวนแบบนี้น่ะไม่ได้ผลหรอก ไม่ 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 ช่วยด้วยเมมฟิส เมมฟิส เธอจะตายไม่ได้ คายมันออกมา เร็ว ฮะ อาเจียนมันออกมา ยังไม่อาเจียนอีกหรือฝ่าบาทฝ่าบาททำไมโหดจัง เมมฟิส โอ้ย ถึงแม้ฉันจะตายอยู่ที่นี่แต่ใจของฉันจะไปอยู่เคียงข้างเธอ เมมฟิส เอ๊ะ ข้างบนมีเสียงอึกทึกนะมินูเอล ต้องระวังแล้วนะ อ๋อ เร็วเข้าจะได้แก้โซ่ที่ล่ามเท้าของพวกเราออก ข้างบนเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แคโรจะเป็นยังไงบ้างนะ ใจของเราไม่สงบเลย เมมฟิสฉันจะตามเธอไปทุกหนทุกแห่ง สั่งโฮรุสให้กั้นน้ำเพื่อทำให้น้ำท่วมปราสาทแล้ว แคโรล ถ้าน้ำเข้าดินทรายจะทลายลงมาเมมฟิสแล้วปราสาทนี้ก็จะยุบลงมา แคโรลพรุ่งนี้ฉันจะช่วยเธอออกมา แปลกจริงเอะอะอะไรกันนะ ธิดาแห่งนายธิดาแห่งนายแคโรลเจ้าชายอารุกอนใช้กำลังบังคับจะให้ธิดาแห่งนายยอมเป็นชายาธิดาแห่งนายก็เลยกินดอกไดจิทาลิสฮะ ดอกไดจิทาลิสมันมีพิษนี่นะ ก็ใช่นะสิธิดาแห่งนายต้องการป้องกันตัวเองจากเจ้าชายเลยกินมันเข้าไป นี่กำลังวุ่นวายกันไปหมด เอ๊ะเห็นบอกว่าทรมานทุรนทุรายมากอะอะไรนะ แคโรลแคโรลกินดอกไม้มีพิษเพื่อจะได้พ้นจากการรังแกของอารุกอน คงทรมานมากแคโรลยอมกินดอกไม้มีพิษ เพราะต้องการป้องกันตัวเอง ตอนนี้แคโรลคงทรมานมากไอ้อารุกอน ปล่อยฉันนะฉันจะฆ่าแก ฝ่าบาทเบาๆหน่อยเพี่ยค่ะยิ่งไปว่ามันเดี๋ยวมันยิ่งทำให้พระองค์จะทรงลำบากมากกว่านี้ ฉันทนมันไม่ได้อีกแล้วทนไม่ได้ฝ่าบาทจะทนได้ยังไงในเมื่อมันไร้สัจจะทำให้แคโรต้องทุกข์ทรมานฝ่าบาท ฝ่าบาท ตอนนี้ธิดาแห่งนายหายใจขัดมาก อารุกอนยอมวางมือไม่ยอมข่มเหงเพื่อช่วยชีวิตเอาไว้ก่อน เราอยู่ที่นี่ทำอะไรไม่ได้แต่คิดว่าพวกของอารุกอนจะต้องพยายามช่วยธิดาแห่งนายอย่างเต็มที่ เมมฟิสเมมฟิสฉันรักเธอ ยกโทษให้ฉันด้วยเถอะคารอลตอนนี้ฉันช่วยเธอไม่ได้ ทั้งๆที่อยู่ในปราสาทเดียวกันเธอกินดอกไม้มีพิษเพื่อฉันแต่ฉันก็ไปหาเธอไม่ได้ เธอทุกข์ทรมานเพราะฉันแต่ก็ไม่มีอ้อมแขนของฉันคอยโอบอุ้มและปลอบประโลม ยกโทษให้ฉันนะ ยกโทษให้ฉันนะเธอจะตายไม่ได้นะแครอล ยังไงยังไงก็ตายไม่ได้ เทพเจ้าทั้งเก้าแห่งอียิปต์เทพอเมนดา เจ้าแม่แห่งแม่น้ำไนล์ลูกขอวิงวอน คุ้มครองแครอลด้วยเถิด เธอจะตายไม่ได้ แครอล ไม่น่าเลย ขอให้เทพเจ้าคุ้มครองเธอ และโปรดให้อภัยกับความบ้าระห่ำของเจ้าพี่ด้วย โอ้ย ปวดทั้งคอและร่างกายเหมือนถูกเผา ทรมานเหลือเกิน เมมฟิส ยังไม่มีวิธีรักษาให้หายแน่นอนได้เลยหรือ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย ยอมตายดีกว่าจะเป็นของเราอย่างนั้นหรือ ทรมาน หม่อมฉันไม่ทราบปริมาณยาพิษที่กินเข้าไป และไดจิทาริสก็เป็นดอกไม้พิษที่เรายังไม่รู้จักแน่ชัด ยังไงยังไงก็ต้องรักษาให้ได้ ถ้าธิดาแห่งนายตาย พวกเจ้าก็มีโทษถึงตายเช่นกัน ยังไม่ทันเป็นของเราเลย ผู้หญิงคนนี้ก็จะหนีไปจากฉันอย่างนั้นหรือ เมมฟิส ความต้องการของอารุกอนอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้แน่หรือฝ่าบาทอย่ารบกวนเธอเลย เมมฟิส ช่วยด้วย ทรมานขนาดนี้แล้ว ยังคิดถึงเมมฟิสอยู่อีก ธิดาแห่งนาย พรุ่งนี้ฉันจะฆ่าเมมฟิสให้เธอดูเป็นขวัญตา อารุกอน ฉันจะเอาเธอและอียิปต์มาไว้ในกำมือ รีบรักษาให้หายเร็วๆ เพราะธิดาแห่งนายเป็นชายาของเรา อารุกอนคนนี้จะได้อียิปต์ไว้ในกำมือหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับชีวิตของธิดาแห่งนาย พวกแพทย์หลวง ถ้ารักษาธิดาแห่งนายไม่ได้แล้วก็ มีโทษตาย โดยตัดคอ ตัดแขนฝ่าบาท ตายแน่ ฝ่าบาท ไม่รีบหาอย่างนั้นหรือ เชอะตายซะได้ก็ดีธิดาแห่งนาย ตายซะก็ดี รีบออกจากอัสซีเรียเถอะเครป เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ได้ยินหรือฮาเซนธิดาแห่งนายที่เราพามากำลังทรมาน เธอสู้กับอารุกอนไม่ไหว เลยกินดอกไม้มีพิษเข้าไป อะไรนะธิดาแห่งนายกินอะไร เห็นเขาบอกว่ากินดอกไดจิทาลิส ไดจิทาลิส ไดจิทาลิส กำลังทรมานมาก ในวังกำลังยุ่งกันใหญ่ เธอต้องป้องกันตัวจากอารุกอน ถึงได้กินดอกไม้มีพิษ เจ้าหญิงผมทองของเรา ฮาเซนหลอกฉัน ทั้งๆที่อุตส่าห์ไว้ใจ ทั้งๆที่ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ อ้าวฮาเซน จะไปไหน ทางออกอยู่ตรงนี้ ไปเถอะเครป เราแยกกันตรงนี้แหละ ขอให้โชคดี อะไรกันนี่ฮาเซน ฉันรู้เรื่องสมุนไพร จะลองไปช่วยเจ้าหญิงผมทอง เธอจะตายไม่ได้ ทรมาน ยาถอนพิษยังไม่ได้ผลเลย ไม่มียาถอนพิษไดจิทาลิสโดยเฉพาะ ขอผมดูหน่อย อ๋อ เธอเป็นพ่อค้าของฝ่าบาท มียาถอนพิษหรือ เจ้าหญิงผมทอง สีหน้าเหมือนคนใกล้จะตาย ทรมานมาก กินยานี่หน่อยนะครับ จะช่วยถอนพิษไดจิทาลิสได้ ฮาเซน อดทนนิดนึงนะครับ ทรมาน ฮาเซน คนใจร้าย ยังจะมาหลอกอะไรฉันอีก เปล่า ผมแยกกับเครปแล้ว นี่เป็นยาถอนพิษ เชื่อผมเถอะ ดื่มเลย ผมรู้สึกไม่สบายใจในสิ่งที่เราทำไป ก็เลยอยากช่วยเพื่อลบล้างความผิด ดื่มสิ ดื่ม เจ้าหญิงผมทอง ผมจะคอยเฝ้าไข้เอง จะช่วยดูแลอยู่ตรงนี้ ฮาเซน ฉันจะเชื่อเธอ โอ้ อาการคงดีขึ้นแล้วนะ ดูสิ สีหน้าดีขึ้นแล้ว เก่งจริงๆ พ่อค้าคนนี้ ที่สั่งให้โฮรุสไปทำไปถึงไหนแล้วนะ เมมฟิสล่ะ ขณะนั้นบนภูเขาเหนือแม่น้ำไทกริส เป็นคำสั่งของธิดาแห่งนาย คำสั่งของธิดาแห่งนาย ต่อต้านพวกอัสซีเรียโดยตัดต้นไม้ และขยื่นก้อนหิน รีบกั้นแม่น้ำเร็วๆเข้า โอ้ เป็นคำสั่งของธิดาแห่งนายของเรา ใกล้สว่างแล้ว เร็วๆเข้า พอเช้าเราก็จะเปลี่ยนเส้นทางน้ำ เป็นคำสั่งของธิดาแห่งนาย ท่านโฮรุส การต่อต้านไปถึงไหนแล้ว อุนัท เรากำลังเตรียมการอยู่ เป็นคำสั่งของธิดาแห่งนาย ทหารอียิปต์ไม่ย่อท้อกันเลย ปราสาทอัสซีเรียทำด้วยดินทราย ถ้าถูกแรงน้ำมากๆ จะทำให้ปราสาทพังทลายเป็นกองดิน หาทางเปลี่ยนเส้นทางกระแสน้ำ พวกที่ปราสาทต้องวุ่นวายแน่นอนอุนัท แค่เราจะปลอดภัยและได้พบกับฟาโรห์หรือเปล่านะ คำสั่งของเทพธิดาของพวกเรา เร็วๆเข้าเถอะ เร่งมือหน่อย ขณะนั้นลูคาอยู่นอกปราสาทอัสซีเรีย ไปเร็วๆเข้าลูคา เอาตัวธิดาแห่งนายมาจากอารุกอน เป็นคำสั่งของเจ้าชายอิสมินให้เราเอาตัวธิดาแห่งนายกลับไปให้ได้ แต่ว่าอัสซีเรียเซ็นสัญญากับฮิปไทแล้ว ถ้าเราเอาตัวธิดาแห่งนายไป และพวกอารุกอนรู้เข้าแล้วก็แย่แน่ ต้องปลอมตัวเป็นทหารอัสซีเรีย ธิดาแห่งนายอยู่ที่ไหนนะ ธิดาแห่งนายว่ายังไงนะ ธิดาแห่งนายกินยาพิษฆ่าตัวตาย เพื่อให้พ้นจากการข่มเหงของอารุกอน อาการหนักด้วย โอ้ธิดาแห่งนาย อยู่ห้องไหนนี่ละมั้ง มีธุระอะไร มีพระบัญชาให้ข้านำยามา ธิดาแห่งนาย โธ่อ๋อ ใช่แล้ว ลูคา ลูคามาที่นี่ทำไม ลูคาจริงๆด้วย ได้ยินว่าธิดาแห่งนายกินยาพิษ เลยอดเป็นห่วงไม่ได้ ตอนนี้ไม่ทรมานแล้ว ฮาเซนช่วยเอาไว้ ทหารอัสซีเรีย ตั้งแต่ถูกทหารฮิปไทจับไป ก็เลยไม่ได้พบเธออีกเลย ฉันเป็นห่วงมาก หนีมาได้แล้วหรือ ลูคา กี่โมงแล้ว ใกล้เช้าแล้วครับ ใกล้เช้า โอ้ธิดาแห่งนาย สีหน้าดีขึ้นแล้วนี่นาไอ้อารุกอน อารุกอน ตัวร้อน ไหนขอดูหน่อย อารุกอน อย่า อย่า ฝ่าบาท ฝ่าบาทพะยะค่ะ ใกล้เช้าแล้ว ใกล้เช้าแล้ว ฝ่าบาทใกล้เวลาจะเปลี่ยนยามแล้ว ใกล้เช้าแล้ว แคโรจะเป็นยังไงบ้างนะ โฮรุสจะทำงานเสร็จไหมนะ ไอ้อารุกอน ฉันจะตอบโต้ความหยามเหยียดของแกที่มีต่อฉัน ให้มันได้รู้สึกสำนึกซะบ้าง และแล้วเวลาเช้าที่รอคอยก็ย่างเข้ามา โอ้ แคโรล วันนี้แหละ ฉันจะช่วยเธอให้พ้นจากเงื้อมือของอัสซีเรีย เมมฟิส น้ำจะทำให้ปราสาทของอารุกอนพังทลายลง สบายขึ้นแล้วนี่นา หายใจสบายแล้วนะธิดาแห่งนาย ยังร้อนอยู่อีกไหม ตรงนี้น่ะ อารุกอน อย่า อารุกอน ปล่อย โอ้ สวยเหลือเกิน พิษไข้ทำให้ผิวอ่อนนุ่มกลายเป็นสีชมพู ฉันรักเธอเหลือเกิน วันนี้แหละ ฉันจะฆ่าเมมฟิสให้เธอดูกับตา อารุกอน ถ้าเมมฟิสตายซะ เธอก็จะได้เลิกอาลัยอาวรณ์คอยดูฝีมือของฉันบ้าง อย่าฆ่าเมมฟิสเลย ฝ่าบาทเช้าแล้วพะยะค่ะ อารุกอน เดี๋ยวก่อน โอ้ หมอ รีบทำให้ธิดาแห่งนายหายเร็วๆนะ เราจะพาไปดูการรบด้วยอ๋อเช้าแล้ว ให้กินยาไปแล้ว ดีเหมือนกัน ลูกค้า ลูกค้า ผมอยู่นี่ธิดาแห่งนาย รีบไปคุ้มครองเมมฟิส ฉันเป็นห่วง กลัวอิสมินจะยกทัพตามมา รีบไปช่วยเมมฟิสออกมา ฉันกลัวเขาจะถูกฆ่า อิสมินกำลังเดินทางมาใช่ไหม เร็วเข้า ผมจะไม่ไปหาฝ่าบาทตอนนี้ แต่จะคอยอยู่ใกล้ๆธิดาแห่งนาย จะคอยดูแลธิดาแห่งนาย ผมฝ่าบาท ข้ามภูเขาลูกโน้นไปก็เข้าเขตอัสซีเรียแล้ว ลูคาน่าจะไปถึงแล้วนะ อะไรนะ ธิดาแห่งนายกินยาพิษ เพราะต้องการป้องกันตัวไม่ให้อารุกอนข่มเหง อาการหนักเป็นตายเท่ากัน โอ้ อะไรนะ ธิดาแห่งนายกินยาพิษอาการหนัก เจ้าชาย ลูคา พบธิดาแห่งนายหรือยัง เจ้าชาย ธิดาแห่งนายจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้อารุกอนจอมเจ้าชู้จะเป็นยังไง โอ้ เทพเจ้าช่วยรักษาธิดาแห่งนายด้วยเถิด ภายในใจของลูกทรมานเหลือเกิน เร็วเข้า ข้ามภูเขาลูกโน้นก็เข้าเขตอัสซีเรียแล้ว อยากจะไปให้ถึงอัสซีเรียให้เร็วที่สุดฝ่าบาท เร็วเข้า รีบข้ามภูเขา ไปที่ปราสาทอัสซีเรีย เจ้าชาย ฉันรักเมมฟิส หัวใจของฉันเป็นของเมมฟิส ไม่ได้หรอกธิดาแห่งนาย เธอจะเป็นของเมมฟิส อารุกอน และฉันทั้งสามคนไม่ได้ ปราสาทอัสซีเรียมีทหารล้อมอยู่ ถ้าฆ่าเมมฟิส อารุกอนก็ต้องชิงธิดาแห่งไนล์ไปแน่ๆ ป้องกันตัวจากการถูกข่มเหงของอารุกอน โดยการกินยาพิษ ฉันถอนหัวใจจากเธอไม่ได้ธิดาแห่งไนล์ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามต่อตอนหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ